บักโอบ สวัสดีครับ พบกับช่องน้องใบเตยช้างน่ารักนะครับ
ไม่
ผมแม่
ไม่
บักโอบมาแย่งที่นอนนะครับ ผม
ไม่
แย่งที่นอนคืนแล้วบักโอบ
ไม่
<laughs> เฮ้ยโอบ
ล็อกไปเลย
โอบ
ไม
โอ้ยบักโอ่บโดนล็อกแล้วโดนล็อก <laughs> เฮ้ยเฮ้ยพยายามลุกพยายามลุกแล้วบักโอบ
ไม่
พยายามลุกแล้วบักโอบเฮ้ยเฮ้ยโอบโอบ <laughs> โอบ โอบสิลุกแล้ว
ลุกไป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 
โอบสิลุกแล้ว โอบสิลุกแล้ว บักโอบโดนล็อกบักโอบโดนล็อก
ลุกเลย
<laughs> เฮ้ย <laughs> เฮ้ยขึ้นมาได้ลุกขึ้นมาได้เอาลุกขึ้นมาได้เอาโอบ
ไป
โอบลุกขึ้นมาได้โอบลุกขึ้นมาได้ เฮ้ย เฮ้ยนี
ไป่โดนเก่ง
โดนล็อกไปแล้วนะครับ ผมบักโอบ บักโอบโดนแกงแล้วบักโอบโดนแกงแล้วล็อกไว้แล้วตอนนี้
นอนเลยนอนเลย
ไปใส่มาได้แล้วโอบ
เออเถอะ
โอบไปใส่มาได้แล้วโอบ
นอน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 
<laughs> โดนล็อกแล้วโอบ <laughs> ไปไหนไม่ได้แล้วบักลาโอบไปไหนไม่ได้แล้วตอนนี้ บักลาโอบโดนล็อกแล้วนะครับ ผม
นอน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 
เฮ้ยดูตาแจงจางปางเด้อบ่ได้ง่วงเด้อ โอบไม่ได้ง่วงนะครับ
ปิ๊บ
ผม
ปิ๊บ ปึ๊บแล้วปิดตาแล้วหลับหลับแล้ว
โอบไม่ได้ง่วงนะครับ ผมโอบแกล้งเฉยๆนะครับ <laughs> เฮ้ย เฮ้ยลุกแล้วลุกแล้วโอบโอบลุกแล้วโอบจะลุกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอบจะลุกแล้วเอาหนึ่งสองอึม
ช่วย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 
หนึ่งสองสามอึม หนึ่งสองสามอึมเอาหนีหนีไปฟ้องแม่แล้วนี่แม่ครับผมโดนแย่งที่นอนครับ มามีใบเตยช่วยด้วยครับโดนแย่งที่นอนครับ <laughs> บักโอบอยากได้ที่นอนคืนครับ ผมมามีใบเตย <laughs> มามีใบเตยบักโอบอยากได้ที่นอนคืนแล้วครับ <laughs> อ่านแลนไปฟ้องแม่แล้วบักโอบบันนี้แพ้เขานะครับ ผม <laughs> แพ้เขานะครับ ผม
เราต้องชนะป่ะ
เสียพื้นที่นะครับ ผมอันเป็นที่รักไปนะครับ ผม พื้นที่หน้าประตูบักโอบไม่ยอมแพ้เอาบักโอบมาใหม่บ่ยอมแพ้แล้วมัน อะไรจะยอมง่ายบักโอบ ของผมครับผม ของโอบครับของโอบไม่ยอมนะครับ ผมบักโอบ <laughs> บักโอบมาสู้ใหม่ไม่ยอมเอ้ยเอ้ยของผมโกรธแล้วโกรธแล้วอุ้ยโกรธแล้วโกรธแล้ว <laughs> ฟ้องแม่แล้วฟ้องแม่แล้วบักโอบฟ้องแม่แล้วที่นอนผมเอง แม่ครับผมโดนแย่งที่นอนครับ <laughs> ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ผม กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามนะครับ ผมเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ผม ให้กับครอบครัวน้องใบเตยช้างน่ารักด้วยนะครับ ผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ผมแม่